ไก่สดในตลาดเทศบาลเมืองเบตงจังหวัดยะลาแพงขึ้น ตอนนี้เป็นตัวตัวเนี่ยราคาอยู่ที่กิโลกรัมละหนึ่งร้อยบาท จากปกติราคากิโลกรัมละแปดสิบบาท คุณผู้ชมอยู่ตรงพื้นที่ไหนราคาเท่าไหร่พูดคุยกับเราเข้ามาหน่อยนะคะ เจ้าของแผงขายไก่สดเขาบอกว่าราคาที่แพงขึ้นเนี่ยทำให้ขายยากนะคะ ความจริงแล้วเขาก็ไม่ได้อยากจะขึ้นราคาแต่ว่าต้นทุนมันสูงค่ะ โดยลูกค้าที่มีการขายอาหารตามสั่งหรือว่าร้านขายข้าวแกงก็ได้รับผลกระทบที่ผ่านมาแผงขายไก่สดก็จะขายดีมากวันละ สองร้อยถึงสามร้อย ตัว แต่ว่าตอนนี้ยอดขายมันลดลงเนื่องจากว่าราคามันแพงอะค่ะ สำหรับไก่เป็นซีกๆเนี่ยกิโลกรัมละหนึ่งร้อยบาท ส่วนไก่เป็นๆที่ส่งมาจากจังหวัดปัตตานีกิโลกรัมละเจ็ดสิบบาท และเมื่อมาแบ่งเป็นส่วนๆก็เหลือกำไรไม่กี่บาทเท่านั้น หากแพงไปมากกว่านี้แม่ค้าก็กลัวว่าเดี๋ยวจะขายไม่ได้เลย จึงอยากให้รัฐบาลเข้ามาดูแลเรื่องของราคาสินค้าโดยด่วน ขณะเดียวกันวันนี้มีข่าวดีสำหรับแม่บ้านนะคะที่จะซื้อน้ำมันปาล์มขวด ซึ่งจากต้นทุนน้ำมันปาล์มเนี่ยที่มันลดลง คุณอุดมศรีสมทรงท่านเป็นรองอธิบดีกรมการค้าภายในท่านบอกบอกว่าได้ประชุมร่วมกันกับห้างสรรพสินค้าร้านค้าปลีกขนาดใหญ่ซูเปอร์มาร์เก็ตตอนนี้มีการเร่งรัดการปรับลดราคาน้ำมันปาล์มขวดเนี่ยให้ลงมาตามต้นทุนการผลิตที่ปรับลดลงโดยมีข้อสรุปร่วมกันว่าเดี๋ยวจะทยอยปรับราคาค่ะ ราคาน้ำมันปาล์มขวดเนี่ยให้ลดลง สี่ถึงห้า บาท จากราคาขายปัจจุบันอยู่ที่ หกสิบเก้าถึงเจ็ดสิบ บาท เริ่มต้นตั้งแต่วันที่ สิบสี่ กรกฎาคมเป็นต้นไปก็คือวันนี้นะคะ เพื่อให้มีราคาสะท้อนตามต้นทุนที่มันแท้จริง ซึ่งแต่ละห้างแต่ละร้านอาจจะลดราคาไม่เท่ากัน ขึ้นอยู่กับต้นทุนแล้วก็สต็อกเก่าที่มีค้างอยู่ด้วย แต่ยืนยันว่าน้ำมันปาล์มจะต้องขายตามต้นทุนที่แท้จริงเท่านั้น หากปาล์มดิบลดราคาลงน้ำมันสำหรับประชาชนที่เอามาบริโภคก็ต้องปรับลดลงด้วย ซึ่งสัปดาห์นี้จะเริ่มต้นลดก่อนค่ะ แล้วก็สัปดาห์หน้าจะทยอยลดลงอีกด้วยค่ะ
ก็เป็นไปตามที่หลายฝ่ายกังวลก่อนหน้านี้เหมือนกันนะครับว่าถ้าราคาสินค้าบางอย่างมันปรับเพิ่มขึ้นไปแล้วการที่จะปรับลงมามันค่อนข้างยากอย่างปาล์มน้ำมันนี่สะท้อนชัดมากนะครับเพราะว่าตอนนี้ราคาหน้าสวนจากที่เราเคยรายงานสิบกว่าบาทสิบเอ็ดบาท
ค่ะ อืม
สิบสองบาทช่วงพีคๆนะครับแต่ตอนนี้บางจุดขายกันแค่เจ็ดบาทต่อกิโลกรัมเท่านั้นเองแต่ในขณะเดียวกันราคาปาล์มที่เรามีการขายแล้วก็ทำเป็นปาล์มน้ำมันเราไปซื้อปลีกซื้อย่อยเนี่ยคุณผู้ชมก็จะเห็นว่าราคาที่ขายเป็นขวดมันยังไม่ลงนะครับจากเดิมที่ขึ้นมาจากหกสิบเป็นตอนนี้เจ็ดสิบบาทต่อขวดแล้วราคาก็ยังอยู่ที่เจ็ดสิบบาทดังนั้นนี่เป็นโจทย์ของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะหาทางในการแก้ไขกันต่อไปนะครับ